สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผมในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดกาชาตามล่า Sunny Pitcher ในตู้กาชาเพิ่มโอกาสได้รับ Sunny Pitcher แล้วก็ Brown Batter เบอร์ 3 นะ ก็จะมาเปิดด้วยตั๋วกาชาใน ID ไก่ทั้งหมด 60 ใบนะครับผมก็เปิด 1 ครั้งได้ เปิด 1 ครั้งได้ 12 รอบ ตามนั้นนะครับ ก็ตู้นี้เพิ่งเพิ่มโอกาสมาใหม่ๆเลยครับ ก็เพิ่งเพิ่มโอกาสในวันที่ 17 มีนาคมตอน 10 โมงเช้า แต่ผมจะมาเปิดในวันที่ 17 มีนาคมนั่นแหละ แต่เปิดในเวลา 5 โมง 17 นาทีนะครับ เกือบๆ5โมง20ก็ที่จริงไอดีไก่คือมีเอลซ่าไว้ reskill เลยครับ แต่อยากจะได้ Sunny Pitcher มา เพราะว่า Sunny Pitcher เนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะครับ อยากจะเอามา reskill ช่วยเอลซ่านะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ แสงมืดนะครับผมใน ID ของผมเนี่ยมันก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับใน ID ไก่เนาะ ID ไก่ผมอ่ะมันเก็บกบ hyper นะครับผมเก็บกบ hyper เนี่ย ครบ 20 ตัวแล้วมันเลยมาเยอะแล้วครับ ผมก็เลยอยากจะได้ Sunny Pitcher มาปั้นเป็นร่าง hyper max คืออยากจะใช้กบพูดง่ายๆ <laughs> มันมี 32 ตัวแล้วอ่ะ คืออยากจะใช้นะครับ ถ้าจะปั้นตัวแสงมืดในคลัง มันก็ปั้นได้แหละ ที่ปั้นได้มันก็มีแค่มูนเยลลี่กับมูนฮอกกี้ที่แบบสามารถอัปเกรดเป็นร่าง9ดาวได้ ตัวที่เหลือผมไม่อยากปั้นเพราะว่ามันตัวเก่าแล้ว แล้วก็ มันไม่สามารถอัปเกรดเป็นร่าง9ดาวได้ครับ ผมก็เลยอยากจะปั้นSunny Pitcher เป็นร่าง hyper max ถ้าได้มานะ โอเค มาเลยครับ let's go ไป เดี๋ยว เร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวจะแจกกลุ่ม LINE Rangers แล้วนะครับ พอดีว่า พักผ่อนเต็มอิ่มแล้วนะครับ แล้วก็ เคลียร์อะไร หลายๆอย่างแล้วนะครับ อย่างหนึ่งก็จัดแจงความคิดตัวเองได้แล้วนะครับ ว่าจะทำยังไงต่อไป <laughs> พอดีกำลังคิดอยู่ว่าเอายังไงดีได้กับชีวิต <laughs> โอ้โห แบตเตอร์เบอร์ 3 บราวเพิ่มโอกาสจริงๆนะ ตู้นี้เพิ่มโอกาสจริงๆครับ แต่ว่า มันไม่ได้ Sunny Pitcher อ่ะ มันไปได้ตัวเพิ่มโอกาสอีกตัวหนึ่งก็คือตัวบราแบตเตอร์ <laughs> ตัวบราแบตเตอร์เฉยเลย โอ้เซ็งจัด แอนลี่แมวน้ำตัวนี้ดีอยู่นะ ก็สามารถ ทำเป็นร่าง hyper max ได้นะครับ ถ้าใครไม่มีตัว damage ธาตุน้ำเนาะ แต่ว่า ตัวนี้มันจะมีข้อเสียก็คือ damage ไม่ค่อย แรงแล้วก็ skill damage มันไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ด้วย แต่มันสามารถเอามา combo ความสามารถ hyper ได้ก็คือ combo หยุดศัตรูออกไปปฏิบัติการชั่วคราวนะครับ แป๊บๆก็ครึ่งทางแล้ว ขอเหอะคือผมเก็บตั๋วกาชามานานอยู่นะไอดีไก่อะอยากได้มากซันนี่ฟิชเชอร์นะ ขอร้อง อินเดียนแดงมาทำไมเนี่ย ครึ่งทางแล้วครับคุณผู้ชม มาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่า <laughs> ก็ใครอยากจะเข้า Discord ของผมก็สามารถเข้าได้นะครับ ผมต้องขออภัยจริงๆถ้าเกิดว่าเข้า Discord ไป โอ้โห ได้มา 2 ตัวเลย โอ้โหบราวน์แบตเตอร์ผมไม่อยากได้ ผมอยากได้ซันนี่ฟิชเชอร์ โอ้ ตายตายตาย <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยที่แบบ Discord มันแบบว่าอาจจะล้างๆไปหน่อยแบบไม่ค่อยมีอะไรคุยกันนะครับ ต้องขออภัยจริงๆผมเองก็ไม่รู้ว่าจะคุยอะไรดี <laughs> เดี๋ยวจะพยายามหาอะไรมาลง Discord ให้แล้วกันนะครับผม <laughs> ก็ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเข้าได้เลยนะ ขอร้องแหละ ให้หน่อยได้ไหม คือมันตอนนี้มันมีแค่ ID เกลือที่ได้ Sunny Fisher ครับ ID อื่นๆผมยังไม่ได้เลยอะ ID รองผมอะ แดเนียลมาอีกแล้วอะตัวเนี้ย <laughs> ตัวนี้คือมันหลอกหลอนมาหลายปีแล้วนะ คือแบบ อยู่มานานมากตัวแดเนียลเนี่ย <laughs> อยากได้ซันนี่ฟิชเชอร์ โอ้โห ไม่น่าบ่นให้มันเลย ไม่น่าบ่นให้มันเลย ไม่น่าด่าทอมันเลย มันให้เบิ้ลเลยเห็นไหม <laughs> ทางเกมนะทางเกม โอ้ออกยากมากเลยอะซันนี่ฟิชเชอร์อะขอเหอะจะหมดแล้วนะเนี่ยตั๋วกาชา อูมูลหมูป่า ตายละตายละตายละ เอายังเหลือ7 ครั้ง 7 ครั้งปาฏิหาริย์ <laughs> จะเกี่ยวไหมวะ ไม่น่าเกี่ยวหรอก เพราะว่ามันอยู่ที่ดวงของคนเปิดด้วย โอ้โห นี่ไง สาวคีย์บอร์ดโคนี่มาเลย โอเค ไป รอบสุดท้ายเลยครับ ไม่ได้ก็ช่างมันละกัน ก็คงจะต้องใช้แค่เอลซ่าตัวเดียวแหละ มาเป็นตัว reskill <laughs> ถ้าเล่นซันนี่ฟิชเชอร์ผมจับปั้นเป็นร่าง Hyper Max เลยนะ เอาตรง โอ้โหซูเปอร์7ดาวเรียวนาด คือมันเพิ่มโอกาสจริงๆเว้ย แต่มันได้เป็นบราวน์แบตเตอร์เบอร์3เว้ย มันไม่ได้เป็นซันนี่ฟิชเชอร์เว้ยคุณผู้ชม ผมได้มา2ตัวเลยอ่ะ มันเพิ่มโอกาสจริงๆ แต่มันเพิ่มโอกาส แล้วมันได้ตัวเพิ่มโอกาสเป็นบราวน์แบตเตอร์อ่ะ มันไม่ได้เป็นซันนี่ฟิชเชอร์อ่ะ ผมได้2ตัวเลยเห็นไหม เนี่ย <laughs> ไออย่างน้อยครับก็เอามาเป็นตัวรีวิวได้ แสดงว่าผมได้ตัวในเดือนนี้ครบแล้วนะครับ ผมเหลือรีวิวตัว Brown Batter 3 แล้วก็ Moon Catcher นะครับ เดี๋ยวว่าจะรีวิวอยู่ อาจจะเป็นร่างปกตินี่แหละ ร่าง Ultra เวล 140 เพราะว่า ไม่อยากปั้นเป็นร่าง Hyper Max นะครับ เปลืองกบ ตัวนี้ถามว่ามันมีข้อดีไหมมันก็มีครับแต่ว่า <laughs> มัน skill มันดูไม่โอเคเท่าไหร่อ่ะเป็นสายไหวพริบที่ยืน290จุดมันก็โอเคอยู่แต่ว่า มันเป็น damage พิษและเป็น damage พิษที่ไม่มี ยกเลิกทักษะอมตะหรือว่าทักษะอมตะ อยู่ใน skill ด้วย อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นตัว buff skill หนึ่งมันเป็น buff ใช่ไหมแต่มันเป็น buff ที่แบบว่ายังไม่สุดเท่าไหร่สำหรับผมนะ แต่มันยังดีที่มันมีฟื้นพลังอยู่ ความสามารถ hyper มันก็มีแค่ศัตรูใช้หน้าท่าเพิ่มขึ้นที่สามารถเอาไป combo กับตัวอื่นได้ แต่มันแค่เพิ่มแรกแค่มันเพิ่มได้แค่300หน่วยอ่ะมันไม่เป็นพันหน่วยนะครับมันก็เลย มันลองก็แกงไปหน่อยนะครับสำหรับบาร์แบตเตอร์เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นตามที่ผมพูดไหม จะรีวิวแค่ร่าง ultra นะ รีวิวแค่ร่าง ultra นะครับ โอเคก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตอัปเกรดตัวนี้เลยแล้วกันเอากบ ultra นะครับเอากบ ultra 8ดาว โอเค ได้มา2ตัวทั้งร่างธรรมดากับร่าง ultra คิดเอาคุณผู้ชมว่าผมเกลือขนาดไหนอ่ะ <laughs> คิดเอาว่าผมเกลือขนาดไหน ตอนนี้ในไอดีไก่ของผมนะครับมีตั๋วกาชาครบรอบ9ปีประมาณ168ใบเดี๋ยวผมว่าจะเก็บให้มันครบสัก200ใบเดี๋ยวค่อยเปิดทีเดียวนะครับ <laughs> จะเปิด200ใบในไอดีไก่ไอดีเดียวอ่ะ ผมดองไว้เยอะนะผมดองไว้เยอะเพราะว่าอยากจะเปิดทีเดียวให้คุณผู้ชมดูเลยว่าแบบผมได้อะไรบ้าง <laughs> เอาตรงคือผมอาจจะแบบ เป็นคนที่ล้างคลังเรนเจอร์ของตู้กาชาครบรอบ9ปีก็ได้ <laughs> ไม่น้อยก็เยอะอ่ะไม่เยอะก็น้อยอ่ะผมน่าจะล้างตู้ได้เยอะอยู่ <laughs> พอสมควรโอเค ผลสรุปใน การเปิดกาชาคลิปนี้มันก็นั่นแหละฮะเกลือ60ใบเลยนะซันนี่ฟิชเชอร์ไม่ออกเลยอะ น้อยใจอยู่เหมือนกันนะ น้อยใจอยู่เหมือนกันนะ ถ้าได้มานะ บอกเลยสามารถเอามา combo อันนี้ได้อยู่นะ combo ตัวหนืดแล้วก็หยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวได้ เสียดายอยู่เหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งผมจะได้มีตัวธาตุมืดมาช่วยทีมได้ด้วย <laughs> แล้วก็ตัว re skill มาช่วยเอลซ่า ถ้าเอลซ่าตายยังมีซันนี่พิเชอร์ re skill ให้อยู่อะไรแบบนี้ ไม่เป็นไรครับ60ใบ หาใหม่ได้ก็จริงแต่ว่า มันหานานอะ เดี๋ยวจะพยายามเปิดเรื่อยๆนะสำหรับการตามล่าหาซันลี่ฟิชเชอร์ใน ID รองนะ ID เกลือผมสบายใจแล้วครับก็ดองตั๋วกาชาตอนนี้ได้ตั๋วกาชาเอ้ยตอนนี้ดองตั๋วกาชาใน ID เกลือได้ประมาณสัก85ใบ กะว่าจะดองให้ ถึงประมาณสัก100ใบ100กว่าใบอ่ะสูงสุดนะครับหรือไม่ก็200เลยถ้าใจให้ดี <laughs> แต่น่าจะไม่ถึง200ใบ100กว่าใบอ่ะยังมีหวังอยู่100ประมาณ130ใบถึง150ใบอ่ะยังมีหวังอยู่ ในการดองในดีเกลือเนาะตั๋วกาชา ก็เหลือ login เนาะเหลือ login เอาตั๋วกาชาใน ดีเกลือของผมนะ นอกนั้นก็หาตั๋วกาชาไม่ได้แล้ว ผมว่าน่าจะเก็บได้แค่100ใบวะ น่าจะถึงประมาณสัก100ใบ110ใบอยู่หรอกแต่ถ้า130ใบน่าจะไม่ถึงวะมันโอกาสยากมาก <laughs> เดี๋ยวจะพยายามทำให้มันเต็มที่แล้วกันในการหาตั๋วกาชา ไม่ใช่อะไรจะดองตั๋วกาชาไปเปิด เปิดตู้กาชาโคลาโบเรนเจอร์นะครับ ในเดือนหน้า คือแบบถ้าเปิดได้ตัวเทพได้เปิดได้ตัวเก่งอะไรเนี่ยเปิดได้คู่เทพอ่ะในเดือนหน้านะครับเดือนโคลาโบ นะครับเดือนโคลาโบเนี่ยผมก็จะแบบ ไม่ต้องเอา ruby เปิดนะครับ ใช้แค่ตั๋วก็พอ มันก็จะประหยัดเงินแล้วก็ประหยัด ruby ได้อีกนะครับจะได้เอา ruby ไปเปิด หาเกียร์เนาะเกียร์7ดาว โอเค ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเดือนหน้านะครับเกียร์ช่องกลางเนี่ยมันจะแบบ อันนี้ไหมนะ มันจะ มีค่า ที่ยังไม่เคยมีไหมแบบว่า เป็นค่าใหม่อ่ะอาจจะแบบ อาจจะเป็น หลบ skill โดนแน่นอนอะไรแบบนี้ <laughs> อัตราการหลบ skill โดนแน่นอนของทักษะเอ้ยอัตราการหลบ skill โดนแน่นอนอะไรแบบเนี้ยถ้ามันมานะผมบอกเลยว่า เกียร์อาวุธ7ดาวไอ อัตราโจมตีโดนแน่นอนของทักษะเนี่ยมันจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปมันจะเป็นอะไรที่แบบสามารถเอามาแก้ทางได้อ่ะ <laughs> ถ้ามีค่าแล้วนะไอดีเกลือผมจะสุ่มหาเกียร์เลยอ่ะแต่ต้องดูก่อนเพราะว่าไอดีเกลือผมเน้นตัว Ranger ซะมากกว่าเน้นเอา Ranger มาสะสมในคลังซะมากกว่า ถ้ามันเก่งอีกโอ้โหก็ยิ่งต้องเปิดนะครับ Ranger นั่นแหละฮะคุณผู้ชม <laughs> <sighs> เสียดายว่ะ ไม่ได้ซันนี่ฟิชเชอร์เลยอ่ะ โคตรเสียดายเลยคุณผู้ชมเสียดายมาก ถ้าผมได้ซันนี่ฟิชเชอร์ในดีไก่นะเว้ย บอกเลยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ เดี๋ยวรอเปิดตู้กาชานี้แล้วกัน <laughs> รออีกประมาณสัก2รอให้เก็บถึง200ใบแล้วกันนะครับ ตัวกาชาครบรอบ9ปีเดี๋ยวค่อยเปิด อีก32ใบเอง ก็น่าจะไม่เกินเดือนนี้หรอก ก็น่าจะเก็บครบได้ทีละ5ใบต่อวันเนาะ ถ้าที่แจกในภารกิจประจำวัน 5 5 25 5 6 30 5 7 3 5 5 7 ก็อีก 7 วันก็ประมาณสักวันที่ 24 24 25 นะครับผมของเดือนมีนาคมก็จะเปิดในดีนี้แหละนะครับนานหน่อยแหละแต่ก็อดใจไว้นะครับอยากจะเปิด200 B เอ้ยขอไปอยากจะเปิด200 ใบนะครับผม ตัวกาชาครบรอบ9ปีโอเคประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะก็ถือว่าไม่เป็นที่น่าพอใจมากเลยในการเปิดกาชาในรอบนี้แล้วก็ในคลิปนี้แหละ ของไอดีไก่นะโอเคขอบคุณทุกคนมากครับที่ยังรับชมรับฟังขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและก็แล้วไว้เจอกันใหม่เมื่อ I come back นะ บ๊ายบาย